สวัสดีครับ WORAZ ผมวันนี้ผมก็จะมาเปิดการ์ดโปเกมอนนะครับ เป็นการ์ดชุดเสริม High Class วิวัฒนาการเมกาดรีมนะครับ จะเค็มขนาดไหนก็ไปดูกันเลยครับ แต่ว่าผมก็ไม่รู้หรอกว่า แต่ละใบมันราคาเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะ search ให้ดูนะครับว่าแต่ละใบมันราคาเท่าไหร่ มาดูกันเลยครับผม ผมเห็นเขาทำอย่างนี้นะแบบว่า เอาใบสองใบท้ายนะครับ ไปไว้ข้างหน้า <laughs> โอเค แล้วเรามาลุ้นกัน การ์ดใบแรกครับเป็น เวอร์บิน่ากับเฮเลนาไม่รู้จัก <laughs> เพราะว่าผมก็ไม่ได้ตาม ผมเคยดูตั้งแต่ตอนเด็กๆ แล้วก็ไม่ได้ดูอีกเลย เมื่อกี้การ์ดอะไรเลี่ยมๆข้างหลัง การ์ดต่อมานะครับเป็น Prism Energy นะครับผม การ์ดต่อไปครับผมเขาเปิดจากด้านบนหรือข้างล่างผมก็จำไม่ได้แล้ว น่าจะเปิดมาจากข้างล่างนะครับ เปิดมา เป็น ลาฟลาส ออกเสียงผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ การ์ดต่อไปครับผมเป็น ฟุคามารุของชิโรนะ อ๋อ ของน่าจะเป็นของตัวนี้ครับ ผมก็คุ้นๆหน้าอยู่ การ์ดต่อไปครับ เป็นจาโอบู จาโอบู ตัวนี้เคยเห็นครับ โกรอนดะ โกรอนดะหมีเหมือนหมีแพนด้าเลยครับ นี่ครับ ไปการ์ดต่อไปครับผม เฮ้ยเชื่อเชื่อเชื่อ อุ้ยมั่วแล้วมั่วแล้วมั่วแล้ว การ์ดต่อไปครับผมเป็น โอลอดของฮอป การ์ดกี่ใบแล้วสอง เหลือสามใบสี่ใบ วิเราได้ RR RR ครับผม เห็นเขาว่ามีราคาอยู่นะ
Wow.
จะเป็นตัวไหน RR เฮ้ย โซเบลโซเบต โซเบตผมไม่รู้นะว่า ราคาเท่าไหร่ แต่ว่าการ์ดสวยมาก ต่อไปครับ ต่อไป การ์ด คาบิกอน ของฮอปอีกแล้ว ครับใบสุดท้าย ใบสุดท้ายเรามีลุ้นไหม ใบสุดท้ายเป็นโซรัวของเอ็น หมดแล้ว ผมไม่รู้ว่าเกลือไม่เกลือนะ เดี๋ยวผมจะ search หาราคาให้ดูนะครับผม แต่การ์ดนี้สวยมากครับผม ผมคิดว่าน่าจะพอมีราคานะ น่าจะสักหมื่น
What?
หมื่นเขาเล่นกันเป็นหมื่นอ่ะผมคิดว่าการ์ดเนี้ย การ์ดใบนี้ผมก็ไปถามราคาเพื่อนแล้วนะครับ ที่ผมพูดว่าการ์ดใบละหมื่นก็พูดเล่นไปงั้นแหละครับ แต่ความเป็นจริงแล้วมันใบละ30-40 บาทนี่นะครับผม ผลประกอบการของเราวันนี้ก็ได้ประมาณนี้ครับผมก็ ราคากี่บาทเดี๋ยวผมรวมไว้ให้ดูนะครับ เรื่องราคาผมก็ไม่ชัวร์นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม